วันนี้เราก็จะมาดูความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพ เดี๋ยวให้ลองดูจากกราฟก่อน กราฟรูปที่หนึ่งเป็นกราฟของฟังก์ชัน f มาดูตำแหน่ง x เท่ากับ a ที่ x เท่ากับ a ฟังก์ชันมันต่อเป็นเส้นเดียวกันไหม มันไม่ได้ต่อเป็นเส้นเดียวกัน แสดงว่า มันไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ a อ่ะดูรูปต่อไปต่อนะดูรูปต่อไปต่อ พิจารณารูปที่สอง ฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ไหมที่ x เท่ากับ a ตรงนี้มันไม่ได้ต่อเป็นเส้นเดียวกัน นะครับจะเห็นว่า มันไม่ได้ต่อเป็นเส้นเดียวกัน ตรงนี้เป็นจุดโปร่งนะ มันไม่ได้ต่อกันนะครับ รูปที่สองก็ ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ a ดูรูปที่สาม ที่ x เท่ากับ a ฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องไหม อ่าจะเห็นว่าตรงนี้มันต่อเป็นเส้นเดียวกันเลย นะถ้าต่อเป็นเส้นเดียวกันเลยอย่างนี้คือ มันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ a แล้วย้อนกลับมาดูรูปที่หนึ่งกันก่อนนะรูปที่หนึ่ง นะมันไม่ต่อเนื่อง ถ้ามันไม่มีรูปภาพเราจะเช็คยังไง ถ้ามีให้มาแต่ฟังก์ชัน นะก็ให้เราหาลิมิตซ้ายก่อน ลองพิจารณาลิมิตซ้าย ลิมิตซ้าย เข้าใกล้ a ทางซ้ายนะ ลิมิตของฟังก์ชัน f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้าย เข้าใกล้ a ทางซ้ายมาจากทางซ้ายใช่ไหมพอถึง a เสร็จก็อ่านค่าจำได้ไหม อ่า ตรงกันกับ เท่าไหร่ แอล หนึ่ง อ่า แอล หนึ่ง ลิมิตขวา ของฟังก์ชัน f เข้าใกล้ a ทางขวาทำไงนะครั้งที่แล้ว อ่ายืนอยู่บนกราฟแล้วก็สไลเดอร์ลงมาเลยปื๊ด พอตรงกันกับ a เสร็จก็อ่านค่า อ่าลิมิตขวาเท่าไหร่ แอล สอง เขียนลงไปนะครับ อ่าดังนั้นลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็เป็นครับ ทางซ้าย แอล หนึ่ง ทางขวา แอล สอง ไม่ตรงกันอย่างนี้ก็บอกว่าหาค่าไม่ได้หรือไม่มีค่านั่นเอง หาค่า ไม่ได้ จะเห็นว่าถ้าหากว่าลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าไม่ได้ ฟังก์ชันนี้ก็จะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ดูต่อรูปที่สอง รูปที่สองก็ไม่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาดู นะครับ หาลิมิตก่อน ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้าย มาจากทางซ้ายเลยครับ เดินมาจากทางซ้าย พอถึงเสร็จ พอถึง a เสร็จก็อ่านค่าฟังก์ชัน ตรงกันกับ ตรงกันกับ แอล หนึ่ง เนี่ย ตรงกันกับ แอล หนึ่ง ลิมิตขวาล่ะ ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา มาจากทางขวานั่งเลยครับ สไลเดอร์ลงมาเลย มาให้มันถึง a พอถึง a เสร็จก็อ่านค่า ตรงกันกับ แอล หนึ่ง เช่นเดียวกัน ตรงกันกับ แอล หนึ่ง เช่นเดียวกัน อ่านั่นก็หมายความว่า ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้าย แอล หนึ่ง ทางขวา แอล หนึ่ง ดังนั้นลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ แอล หนึ่ง เออ มันหาค่าได้นะ ลิมิตหาค่าได้คือ แอล หนึ่ง ต่อไปให้เราหา f of a หาค่าฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับ a การหาค่าฟังก์ชันเราก็ไปยืนอยู่ที่ a แล้วก็วิ่งขึ้นชนให้ชนกราฟ ทะลุนะนี่ จุดโป่งทะลุ ชนจุดสีแดง อ่า ชนกราฟ จุดสีแดงก็เป็นนะส่วนหนึ่งของกราฟของฟังก์ชันนะครับ พอชนเสร็จอ่านค่าตรงกันกับ แอล สอง f of a เป็น แอล สอง อ้าว f of a ก็หาค่าได้คือ แอล สอง เรามาดูค่า ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a กับค่า f of a มันไม่เท่ากัน มันไม่ใช่ค่าเดียวกันนะ พอไม่ใช่ค่าเดียวกันเห็นไหมครับ กราฟของเราเป็นไงครับ มันไม่ได้ต่อเนื่องนะ มันไม่ได้ต่อเนื่อง ไม่ได้ต่อเป็นเส้นเดียวกันที่ x เท่ากับ a ดูต่ออีกนะดูต่ออีก หารูปที่สาม หาเหมือนกันเลยครับ ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้าย ทางซ้ายก็มาจากทางซ้าย พอถึงเสร็จ พอถึง a เสร็จปั๊บก็อ่านค่าฟังก์ชันตรงกันกับ L ไปอย่างเร็วๆเลย ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา สไลเดอร์ลงมาเลยครับ พอถึง a เสร็จปั๊บก็อ่านค่าฟังก์ชัน ก็ตรงกันกับ L อีก ตรงกันกับ L นั่นก็หมายความว่า ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ตอบ L มีค่าเท่ากับ L ต่อไปพิจารณาค่า f of a หาค่าฟังก์ชันที่ x เท่ากับ a จาก a วิ่งขึ้นไปชนกราฟเลย พอชนกราฟชนแล้วนะนี่ ชนแล้วก็อ่านค่าฟังก์ชัน ตรงกันกับ L อีก จะเห็นว่า กราฟฟังก์ชันรูปที่สามนี้ ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ a กับ f of a มีค่าเท่ากันนะ จะเห็นว่าเมื่อมันมีค่าเท่ากันกราฟของเราเป็นไง มันเป็นกราฟที่ต่อเนื่องนะ มันเป็นกราฟที่ต่อเนื่อง จากสามข้อสามกราฟเมื่อกี้นี่ เราสามารถสรุปนะครับ วิธีการตรวจสอบว่าฟังก์ชัน f จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c หรือไม่ก็ต้องมีคุณคุณสมบัติทั้งสามข้อ อย่างแรกเลยนะ ให้เราเช็คนะครับ เวลาตรวจสอบ หนึ่ง หาค่าฟังก์ชัน x f of x ที่ x เท่ากับ c หาค่าได้ไหม สอง ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ c หาค่าได้ไหม สาม ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ c จะเท่ากันกับ f of c ไหม ถ้ามีคุณสมบัติทั้ง สาม ข้อนี้เราก็จะกล่าวได้ว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c แต่ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งนะ ก็สรุปได้เลยว่ามันไม่ต่อเนื่องนะขาดข้อที่หนึ่งก็จบเลยนะไม่ต้องหาข้อสองข้อสามต่อนะครับ เรามาดูตัวอย่างอ่ะข้อที่หนึ่งว่าไงนะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าให้เราหา f of สอง f of สองเฮ้ยมีสองเงื่อนไขเราจะแทนตรงไหนล่ะ เราก็แทนในเงื่อนไขที่มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับหา f of สอง แทนในเงื่อนไขที่มีเครื่องหมายเท่ากับ สาม x ลบสอง ตัวนี้เป็น x เราแทนด้วยสอง แทนลงในเงื่อนไขที่มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ สาม สอง หก หกลบสองเหลือสี่ได้แล้ว f of สอง ข้อที่หนึ่งผ่านเพราะ f of สอง หาค่าได้ ข้อที่สองลองหาลิมิตอ้าวเงื่อนไขไม่เท่ากับนี่แหละ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องหาทางซ้าย เราไม่ต้องหาทางขวานะครับ เวลาเราหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้สอง เราก็จะแทนในเงื่อนไข x ไม่เท่ากับสองอ่ะหยิบฟังก์ชันนั้นมาเลย ใช้เราใช้ตัวบน ถ้าเราแทนลงไปเลยตอนนี้ตัวส่วนเป็นศูนย์แน่นอน แน่นอนนะ เราต้องจัดรูปใหม่นะครับ เราจะแยกตัวประกอบ x กำลังสองลบสี่นะเพื่อให้มันตัดทอนกับตัวที่อยู่ด้านล่างอ่ะจัดเลยนะ เขียนต่อเลยอ่ะเขียนต่อเลย อะไรนะเมื่อกี้นี่ ลิมิต x กำลังสองลบสี่เราแยกเป็น x ลบสองคูณกับ x บวกสองอ่า x เข้าใกล้สองเห็นไหมมีตัวตัดทอนกันตัดเลย x ลบสองตัดกับ x ลบสองเหลืออะไรเราก็แทนลงไปอ่ะเหลือ x บวกสองใช่ไหมครับ ลิมิต x บวกสองเมื่อ x เข้าใกล้สองเราก็แทนด้วยสอง สองบวกสองเท่ากับสี่อ่านั่นก็หมายความว่าลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้สองมีค่าเท่ากับสี่ข้อสองผ่านนะครับมันหาค่าได้ เราก็ตรวจสอบข้อที่สามข้อที่สามก็ให้เราดูค่าลิมิตกับค่า f of สองมันเท่ากันไหมอ่าเขียนตรงไหนดี เขียนตรงนี้แล้วกัน พื้นที่ไม่พอขออภัย จะเห็นว่าอะไรนะ f limit f of x ที่เราหามาได้ เมื่อ x เข้าใกล้สองเป็นสอง เมื่อ x เข้าใกล้สองเป็นสี่ แล้วก็ f of สองก็เป็นสี่ มันเท่ากัน ครบสามข้อแล้วนะ ข้อที่หนึ่งคือ นี่ f of สอง หาค่าได้ ข้อที่สอง limit f of x เมื่อ x เข้าใกล้สอง มีค่าเท่ากับสี่ นี่ก็หาค่าได้ แล้วก็ข้อที่สาม ข้อที่สาม ข้อที่สาม limit f of x เมื่อ x เข้าใกล้สอง มีค่าเท่ากันกับ f of สอง ครบสามข้อ เราก็สรุปได้เลย สรุปได้เลยนะ ดังนั้น จมูกนั้น f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสอง อ่ะ ลองดูตัวอย่างที่สองนะ ไปอย่างเร็วนะครับ ตัวอย่างที่สอง เหมือนเดิมครับ ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองหรือไม่ เราก็เช็คครับ f of สอง f of สอง ตัวไหนเป็น x เราแทนด้วยสอง ลงในเงื่อนไขที่มีเครื่องหมายเท่ากับ สอง x กับสองคูณสองลบสอง สอง สอง สี่ สี่ลบสองก็เหลือสอง หาลิมิตครับ ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้สอง แทนในเงื่อนไขที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับ ก็จะได้ว่าลิมิต x กำลังสองลบสี่ เออ เหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลย คล้ายๆกันเลย งั้นแสดงว่าเราก็แยก แยกได้ อ่า x ลบสอง คูณกับ x บวกสอง ตัดเลยนะ อ่า จากนั้นเราหาค่าลิมิตเลยนะครับ เขียนต่อเลยนะ เมื่อกี้อะไร ดูอีกครั้งหนึ่ง เหลือ x บวกสอง แทน x ด้วยสอง ก็จะเป็น สองบวกสอง เป็นสี่ ลิมิตก็หาค่าได้นะ ลิมิตก็หาค่าได้ อ่า ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้สอง เราตอบสี่ อ่า ข้อสองผ่าน อ่า เช็คข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็ให้เราเช็คว่า อ่า ลิมิต f of x กับ f of สอง นี่เป็นไงกัน f of สอง เรามีค่าเท่ากับสอง แต่ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้สอง เราตอบสี่ อ่ะ ไม่ตรงกัน ไม่เท่ากัน ตกข้อที่สามไปนะครับ ถ้าตกข้อที่สาม คุณสมบัติไม่ครบ ก็สรุปได้เลยว่า f F อะไรนะ F เป็นฟังก์ชัน ไม่ ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสอง แค่นี้ครับนะวันนี้ขอแค่ให้เราตรวจสอบให้ได้ว่า นะฟังก์ชันมันต่อเนื่องที่ x ตามที่กำหนดให้หรือไม่นะมีงานให้เราทำนะครับงานครั้งที่หก งานครั้งที่หก สองข้ออย่าลืมตอนเขียน งานครั้งที่หกก็ให้เราเขียน ชื่อ ตัวเองด้วยนะอ่าเขียนชื่อตัวเองนะครับชื่อเราเองแล้วก็ส่งใน กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับในห้อง กลุ่ม ไลน์ Open Chat ในโน้ตนะโน้ตตามเลขที่เลยนะให้เราให้เราทำส่งนะครับสองข้อหากมีปัญหาอะไรก็ค่อยไลน์ถามแล้วกันนะครับแค่นี้ก่อนนะ